อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
คลิปนี้มีคนมาช่วยรีวิวนะคะ
เย้บูมจากบูมสลามช็อปครับผมอ่ะไม่มีอะไรมากแล้วก็จะมารีวิวสกุชชี่ตัวใหม่ของพี่เฟย์กับน้องเมย์อ่ะอ่ะเปิดมา Missus Unchi นี้จะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าก็คือ อย่างแรกเลยก็คือแพ็กเกจจะยาวกว่า
มันจะกลาย ใช่แล้วมันก็กลายเป็นผู้หญิงแล้ว
เขาถ่ายคลิป
ถ้าใครรุ่นแรกก็คือรุ่นสองไปเป็นคู่
ใช่ไปเป็นคู่เป็นแบบ boyfriend
เป็นแฟนกัน
อ่ะ
girlfriend สีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นสีเหลืองกลิ่นสับปะรดครับผม
ม่วงนะคะ จะเป็นกลิ่นองุ่นนะคะ
มิ้นท์อันนี้เป็น
เป็น turquoise
เป็นแอปเปิลเขียว
ชมพูนะคะ เป็นกลิ่นสายไหมค่ะ มีแพ็กเกจข้างหลังนะแบบตูดเปิดด้วยแพ็กเกจไม่ปิ่งง่ายนะคะ วันนี้นะคะทำร่วมกับเมย์นะคะเดโคเมช็อปเราไปแกะดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่สีเหลืองนะคะ จะมีไฝตรงปากนะ
ให้ดูทีละอัน
มีลายเส้นด้วย อันนี้ก็คือปากจัดนะ ฟันเหยินด้วย
อันนี้จะลิปสติกปากหนา
ปากใหญ่
ปากยาว
แล้วก็ไฝจะอยู่ตรงข้างๆตานะครับ
ฟันใหญ่ เมื่อกี้ฟันเหยินนี่ฟันใหญ่เป็นกลิ่นองุ่นนะ
อันนี้ฟันกระต่าย อุ๊ยปากเจอ
อันนี้ปากอันนี้เป็นปากเจอเมย์บอก
ปากเจอแบบ
ไฝก็อยู่ตรงนี้
เจออย่างเงี้ย
จืดปากแบบ
นี่หอม
หอม
หอมกลิ่นแอปเปิ้ล ลายเส้นอยู่ด้านหลัง โอ้ยราคายังไม่ระบุนะครับ
ราคายังไม่แน่ใจเลยอะสำหรับเจ้า Missus Unchi พวกนี้นะคะ จะมีจำหน่ายที่ร้าน Leo Toy Store นะคะ กับ
และวาโฟนี่ทุกสาขา
ทั่วประเทศไทย
ตามนั้นนะคะ
ทั่วประเทศไทยครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อกันได้
และติดต่อกับพี่เฟย์ได้เลย
เย้
ของเรา
แซด จี ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง บี นะคะ
เออคราวนี้พวกเราสามคนบูมพี่เฟย์น้องเมย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย